โหมาเลยครับ แค่ยังนะครับ
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
โอ้ โอเคครับ น้ำมันเครื่อง ป้าเป็นเบอร์เก่าบ่
ฮะ
เบอร์เก่ามันหา ดับเบิลยู สี่สิบ น่าจะเป็นตัวนี้ล่ะดักแฮม
อ่า นั่นละ
แมน แล้วก็กองโซล่ากองแอร์ผมเป่าให้บ่
ฮะ
กองโซล่ากับกองแอร์ผมเช็คให้บ่ตอนนี้ผมเช็คให้ฟรี
ต้องรอมันมันเขาเป็นรอบที่สอง ที่สามจะเปลี่ยน
โอ้โอเคครับเดี๋ยวดำเนินการให้
โอเค
น้ำมันเครื่องกับเป็นดักแฮมนะครับนี่ อ่า ตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับพร้อมกรองเครื่องเดี๋ยวดำเนินการเปลี่ยนให้นะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับสร้างปลายกะมีออนิวนะครับเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าเช็คระยะนะครับ ลูกค้าเลือกใส่ก็เป็นเบอร์ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับพร้อมกรองเครื่องนะครับแล้วมีบริการเป่ากรองอากาศนะครับ แล้วก็ มีกะคือเช็คลมยางนะครับแล้วก็ เช็คพวกสีระบบน้ำมันนะครับต่างๆนะครับพวกน้ำยาหล่อเย็นนะครับแล้วก็กรองโซล่ากับกรองแอร์เราว่าบอท่านเช็คมาสั่นรอบหน้าก่อนเราว่าอ่าเดี๋ยวดำเนินการให้ครับผม สำหรับนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทางร้านเฮาเฮาก็สิมีตัวดูดเนี่ยครับ ดูดให้แบบนี้ทุกทุกขั้นนะครับอ่าขึ้นตรงตามย้ำว่าทุกขั้นนะครับเพื่อดูดดูดเพื่อหยังเพื่อสิให้น้ำมันเก่าออกให้เบิดนะครับเพื่อสิเวลาเปลี่ยนเวลาหยังกะ เฮ็ดให้น้ำมันเครื่อง ใสขึ้นนะครับมีส่วนเฮ็ดให้น้ำมันเครื่องใสขึ้นนะครับแต่ว่าก็บ่บ่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าอายุวางสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เฮ็ดสิเฮ็ดในให้น้ำมันเครื่องเฮาใสขึ้นได้ อ่านะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเช็คลมยางนะครับมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนถ่ายใส่บริการทางร้านเฮานะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็จะมีบริการเช็คลมยางให้ฟรีนะครับเช็ค สีของ น้ำมันเบรกนะครับเช็คสีของน้ำมัน power นะครับแล้วก็เช็ค สีของน้ำยาหล่อเย็นนะครับแล้วก็เป็นเป่ากรองอากาศฟรีนะครับเช็คกรองโซล่ากรองแอร์นะครับโอเคครับเดี๋ยวดำเนินการให้ครับผม อ่าก็ถึงขั้นตอนในการเติมน้ำมันเครื่องแล้วนะครับตัวนี้ก็ เช็คทุกอย่างให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับบ่ว่าสิเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับน้ำมันเบรกนะครับน้ำมัน power อ่า แล้วก็ลมยางนะครับเป่ากรองอากาศนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเติมนะครับเดี๋ยวจีสตาร์ทรถทีมไปสักหานาทีนะครับเดี๋ยวจีมาวัดการวัดน้ำมันเครื่องเบิ่งว่าจะเป็นยังไง วิ่งไปได้ อึ๊บนะครับตัวนี้ก็ถึงขั้นตอนในการวัดการวัดน้ำมันเครื่องนะครับนี่ โอ้ใสเลยวะนะครับอ่า นี่นะครับเดี๋ยวสิบอกสาเหตุเป็นยังว่าคือใสนะครับหนึ่งนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามรอบทุกรอบนะครับมันก็สิใสไปเองมันนะครับมันสิทำละความสะอาดของเขาบ่ต้องให้มันถึงหมื่นกิโลก็ได้ครับประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน โลนี่ก็พอเปลี่ยนได้แล้วนะครับมันสิเฮ็ดรักษาเครื่องของเฮาให้มันใสสะอาดอยู่จังซี่นะครับแล้วก็สองถ้ามาเปลี่ยนข้างทางร้านเฮาทางร้านเฮาดูดน้ำมันเก่าออกให้เบิดนะครับตัวนี้ก็ซอยได้อยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า อ่ะก็เช็คเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ All New นะครับเช็คเขามาเช็คระยะนะครับกับมีเปลี่ยน น้ำมันเครื่องนะครับเอ่อแล้วก็เปลี่ยนพร้อมกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้สิเป็นชุดอยู่ในชุดเดียวกันอยู่แล้วก็มีเช็คลมยางนะครับ เช็ค สีน้ำยาหล่อเย็นนะครับ เช็คน้ำมันเบรกนะครับว่าอยู่ระยะ ระดับที่มาตรฐานบอนะครับ แล้วก็เช็คน้ำมัน power นะครับว่าอยู่ระดับที่มาตรฐานบอนะครับ แล้วก็มีเป่ากรองอากาศฟรีนะครับ